สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พวกเราวงก้านกล้วยจากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลค่ะ วันนี้นะคะพวกเราขอมานำเสนอบทเพลงแรก บทเพลงที่มีชื่อว่าอาจจะเป็นคนนี้ของพี่แพงทิติมาค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเราเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมานานเท่าไหร่ ถูกทำลายหมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคนเดินเข้ามา เป็นความหวังอันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย อาจจะเป็นคนนี้ ที่รอเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่รอ คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวังว่าใจ เขาคง ขอเสียงตบมือให้มือกีตาร์โซโล่ของเราด้วยค่ะ พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวังอันใหม่ ใจจึงทุ่ ทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย อาจจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป ว่าหัวใจ เขาคงดี ว่าใจ เขาคงดี กับสวัสดีท่านกรรมการทุกคนนะคะ พวกเราก็ขอแนะนำตัวอีกรอบนะคะพวกเราวงก้านกล้วยจากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลค่ะก่อนอื่นนะคะมารู้จักสมาชิกวงเรากันก่อนนะคะมือกีตาร์ทางด้านซ้ายโมนายค่ะ มือกีตาร์ทางด้านขวา ภูผาค่ะ กิกกี้มือเบส น้องต้นน้ำมือกลองและขวัญใจนักร้องนำค่ะ และบทเพลงต่อไปที่เราจะมานำเสนอท่านคณะกรรมการในวันนี้นะคะ บทเพลงที่มีชื่อว่าข้าน้อยสมควรตายจากพี่วง Big Ass จะพร้อมกันแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ คิดจะไปแต่เมื่อที่แสง มันก็ควรต้องโดนสักที โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนทำสิ่งต้องห้าม ก็รู้ว่า ไม่ดี จะผิดขนาดไหนหัวใจก็ยังดื้อรั้นไม่รู้ว่าทำไมยังดื้อด้าน เลวสิ้นดี คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็เพราะรู้ตัวดี คือได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงมาจากหัวใจ รักเธอ คนเป็นล้านหัวใจทำไมไม่รักเหลือคนยังโสดตั้งมาก ก็รักเขาบ้างสิ มันผิดเข้าใจไหมหัวใจทำไมไม่ฟังก็รู้ใจเธอมันไม่ว่าง เลวสิ้นดี คิดจะไปเป็นเมื่อเธอเสือมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็เพราะรู้ตัวดี คือได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงมาทั้งหัวใจ รักเธอ คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็เพราะรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงมาทั้งหัวใจ รักเธอ พวกเราวงการกล้วยขอกราบขอบพระคุณงานศิลป์มิวสิกนะคะ พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับวงก้านกล้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฟังนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะแล้วก็คอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการเลยค่ะ
ครับผมฮัลโหลเชฟ ครับผมสวัสดีครับวงก้านกล้วย สวัสดีครับ นะครับก่อนอื่นนะครับ ชื่นชมก่อนเลยนะครับตั้งแต่ขึ้นเวทีมา sound check นะครับ นักดนตรีทุกคนฉลาดมาก ฉลาดยังไงรู้ไหมลูก เวลาเรา sound check เนี่ยมันมีเวลาอยู่เราไม่ได้จำกัดเวลาใช่ไหมลูก เวลาเช็คเช็คทีละเครื่อง ถ้าเครื่องไหนไม่ออกเช็คให้มันออกก่อน ใช่ไหมลูกพอเครื่องออกเสร็จปุ๊บ หนูจะรู้ว่ามันออกไม่ออกหนูจะรู้ได้ไงลูกหนูต้องฟัง มอนิเตอร์ ถูกไหมลูก ซึ่งวงหนูทำแบบนั้นครูถึงบอกว่าวงหนูเป็นวงที่ sound check ได้ฉลาดและดีมาก อันนี้ชื่นชมครับผมเยี่ยมมาก นะครับ คราวนี้ก็พูดในภาพรวมของวงก่อนนะลูกนะยังไม่ นักดนตรีแต่ละคนนะครับ ภาพรวมของวงเล่นออกมาได้ดี นะครับ ทั้งสองเพลงที่ครูฟังนะครับ พวกเรานำมา rearrange ใหม่ถูกไหมลูก เราไม่ได้เล่นแบบ cover ใช่ไหม อย่างเพลงที่สองเพลงแรกนี่เห็นชัดเลย ใช่ไหมต่างจากต้นฉบับเลย ครูลืมต้นฉบับไปเลยพอเราเล่น ครูว้าวเลยอุ้ย ทำออกมาได้ดี
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมนะครับ ส่วนเพลงที่สองลูกค่าน้อยเนาะ ค่าน้อยโอเค rearrange ชัดเจน ยิ่งพอมาท่อนที่เปลี่ยนจังหวะของกลองใช่ไหมลูกนะ กลองก็ตีดีรักษามาตรฐานของจังหวะ สมมติท่อนแรกตีตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึก พอท่อนสองเป็นตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึก ความนิ่งของ tempo กลองไม่ได้ลดเลย ตีเนียนมากนิ่งมาก เขาเรียกว่าตีกลองเพาะ ตีกลองเพาะตีกลองคม นะครับนี่ก็ชื่นชม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอีกนิดนึงนะครับที่จะไม่ชมไม่ได้เลยก็แม่ทัพนักร้อง นะครับร้องค่อนข้างดี
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนมีพลังเสียงที่มี power นะครับอักขระ ออกชัดเจน รักก็คือรัก เธอก็คือเธอไม่ใช่เชอ อันนี้ชัดเจนทุกคำเลยครูฟังครูลองนั่งจับฟังตั้งแต่เพลงแรกแล้ว จนมาถึงเพลงสุดท้ายครูจะรู้ก็อยากฟังว่า ยังจะออกเสียงชัดไหม สรุปวันนี้นักร้องทำได้ดีมากลูก ออกอักขระทุกคำได้ชัดเจนดี
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ภาค rhythm ทีนี้มาถึงภาค rhythm ของนักดนตรีกีตาร์2คน คุณแบ่งรายได้ยอดเยี่ยม ไม่รกเลยเล่นสะอาดเคลียร์ นะครับมือเบสไม่ต้องพูดลีลาลมพิ้วเลย พิ้วกว่าเพื่อนเลยมือเบสสะบัดไปสะบัดมาดีแล้วลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณมากมากค่ะ
โอเคครับยังไงก็ชื่นชมนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะคะ อ่ะขอบคุณนะคะวงก้านกล้วยด้วยนะคะอ่ะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบค่ะ โอเคนะคะ แล้ววงสุดท้ายนะคะกับ Black Rabbit นะคะ เดี๋ยว standby นะคะบนเวที